โอ้โหด่านนี้ ก็ยากอยู่นะแต่จะไล่ให้พอแบบว่า สนุกสนุกหน่อยนะโอเค ตอนนี้ ขอเจอสักคนหนึ่งก่อนขอดูดก่อน เบื้องต้นขอดูดก่อน ผมคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องนี้
Hello.
นี่ไง ดูดก่อนดูดก่อนดูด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 โอ้ยยังดูดไม่หมดเลยอ่ะ ขอดูดอีกหน่อยได้ไหม ไปไหนละไวไวอ่ะ ดูด ดูด อะดูดอะดูดเรียบร้อยครับขั้นสองก็ไล่ได้ฮะตามสเต็ปขั้นสองไล่เลย ไล่ไปดักหน้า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  ดักหน้าโอ้โห โอ้โห วิ่งไว วิ่งไวสับก่อนโชะโชะ ไปแล้ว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 อ้าวกูหลงเองไอ้กูหลง บ้าไปแล้ว ไล่เขาแต่เราหลง โอ้โหปั่นไวแท้ ปึ๊บดักเลยครับมาทางนี้ ด้วยสัญชาตญาณที่มี มาทางนี้เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอาเจอแล้ว ยาฮู จวกหนึ่งดอกโอ้เอาล่วงด้วยโอ้โหล่วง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  เอาโอ้โหล่วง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  ล่วงนี่แน่สับเลยกระโดดลงไปในหลุมทำไม ไปห้อง VIP รูม ห้องนี้ เหมาะสำหรับคนใส่สูทอย่างคุณฮ่าฮ่า โจก็ให้เปิดไปแล้วแขวนหนึ่งนะจ๊ะ ผมคิดว่าเป็นเครื่องนูนครับ สัญชาตญาณผมไม่เคยโกหก เป็นไงล่ะมันโกหกกูแล้วไปเครื่องมุมสุดนู่นเลย เสียง รถด่วนขบวนสุดท้ายเป็นไงตามก่อนโอ้ยไม่เป็นไรโดนหนึ่งทีก็ไม่เป็นไร ปึ๊บ วิ่งไล่ตามไล่จับ ทอมแอนเจอรี่นั่นมีแอบเหรือมีแอบหรือ แอบหรือเมื่อกี้ดูมีดครับมีดเป็นรอยเปล่า ไปทางนี้ปึ๊บไปทางนี้ปึ๊บ ไม่มาเหรอ กูหลงแยะโอ้ย เอ้าโอ้โหมาร้ององเอ๋งอยู่ตรงนี้ โอ้เตะโอ้ยอ้าวปะโถวิ่งกลับมาทำไมปะโถเอ๋ย ไปต่อก็ดีอยู่แล้ว หาที่แขวนก่อนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ห้องที่แขวน มับเขาให้โจะ ไปครับไปต่อเราก็ค่อยดูดไปเรื่อยๆครับเจอใครก็ดูดไปเรื่อยๆอ้าวรอยเท้าฝากรอยเท้าเอาไว้ เอ้าโอ้โหโดดมาให้ฟันเดี๋ยวไปทางไหนต่อไปเนี่ย โดดมาให้ฟันเฉยเลย โอ้ยโดนกระแทกหน้า ตามเราต้องซ้ำหมูป่วย หมูป่วยแล้วเราต้องซ้ำ หมูป่วยแล้วเราต้องซ้ำ ซ้ำหมูป่วยหมูป่วยแล้วเราต้องซ้ำ ซ้ำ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  เอ้าปะโถเอ๋ยเอ้าเฮ้ยไม่ล้มเหรอ เฮ้ยมันบั๊กกันเนี่ยเมื่อกี้โอ้ ตายตายตาย บั๊กแบบนี้ก็แย่สิ ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว นี่ไง จะทำอะไรของมัน เมื่อกี้เหมือนจะล้มไม้นะแต่ว่าอย่างที่บอกครับ ความ เขาเรียกว่าความชะล่าใจครับคิดว่าจะล้มได้ เปิบเมื่อกี้เห็นรอยเท้าครับเราตามรอยเท้าที่เพิ่ง ดับไปหมาดๆ ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีครับ เอ้ยเดี๋ยว อยู่ใสอยู่ใส ตอนนี้เหลือ3เครื่องครับก็ยังพอมีเวลาครับผม ฮัลโหลเอ้ยตัวสูตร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 เราจำได้ โอ้เจอแล้วตัวสูตรเราจำได้เราจำได้ว่าเราเคยแขวนเจ้า เราจำได้ว่าเราเคยแขวนเจ้า ไป ขึ้นสู่ยอดเสาเดี๋ยวหาเสาก่อน อ๋อเจอแล้วเจอแล้วห้องนี้ ผมก็ไกลอยู่นะ ปั๊บ โอเค ฟังเสียงครับด้วยหูโซลาว 9.7 มีคนอยู่แถวนี้แน่นอนครับ เพราะเครื่องมันใกล้เสร็จแล้ว มีคนอยู่แถวนี้แน่นอนครับ ตัวนี้ไหม ไม่มีนะแม่ อ๋อมีคนช่วยแล้ว มีคนช่วยแล้ว คาดการณ์นะวิ่งมานี่โอ้โหคาดการณ์ไม่ผิด โอ้มีแทงหลังไหมมีแทงหลังไหม มีแทงหลังไหมไม่มีนะฮะ ก็ตามน้ำฮะตามนั้น bye bye แล้วหนึ่งลาย วิ่งมาหาทำไม มีคนกำลังจะมีคนครับมีคนครับ มีคน โอ้ยย่องย่องแล้วก็ว่ารอยเท้าหายไปไหนแหมย่องย่องนี่เองครับย่องนี้เองโอ้โหลืมเลยว่าต้องมาทางนี้แหม แต่เราไปดักหน้าเลยครับเราไปดักหน้าเลยครับ ถ้าไม่โอ้ยเราไปดักหน้าเลยครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด วิ่งยับยับวิ่งยับยับ นะ วิ่งยับยับเหรอครับโอ้โหน่าจะยังไม่ basic ยังไม่แน่นพอครับ วิ่งวนจึ๊กจักจักทำไม เอาในสายอยู่นี่สายอยู่นี่ โอ้ยเหลือสองเครื่องทำใจละทำใจละ เอาแล้วเอาแล้ว อันนี้เสียงเพิ่งปั่นเมื่อกี้ เครื่องใกล้เสร็จครับแปลว่าต้องมีคนอยู่ในละแวกนี้ฮะ วนเลยครับ ตัวนี้ไม่มี เดาผิดเดาผิด อ้าวไปแล้วไปอีกหนึ่งแล้ว อ้าว very good มันหายไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอวะหายเร็วมากอ่ะ ตายแล้วเหลือเครื่องเดียว สอดแจ้งแล้วทีนี้ ไร้กาด ไอ้พวกนี้มันไร้กาดยิ่งนัก ไปดักตรงนู้นเลย มันไปเครื่องนู้นมันไปตรงนู้นแน่นอน นั่นไง ล่วงไปหนึ่ง แขวนเลยครับแขวนเลย อีกคนอยู่ไหนช่างมันครับ แขวนเลยครับแขวนเลย ได้เพียงเท่านี้ก็พอใจ มันออกมาไหมมันออกมาไหม โอ้ไปเลยครับไม่รอเพื่อนเลยอ่ะ
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ
เสียดายครับได้แค่3ครับผม โอ้โห ด่านนี้ มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะได้ดูกันว่าเราจะได้ใช้โมลิหรือเปล่าที่เอามาเนี่ย เอาโมลิมาจะได้ใช้ไหมเดี๋ยวจะได้รู้กันแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นเครื่องไหนล่ะ เอาดูดก่อนดูดก่อนดูดก่อนโอ้อยู่ๆก็เจอเฉยเลยอ่ะ ขอดูดก่อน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  ดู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  ฟันก่อนเลยนะฟันก่อนเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ตามครับตามครับ ตาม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  ปึ๊บซอกแซก ซอกแซกแต่ซีรีส์ ปึ๊บซอกแซกซอกแซกซอกแซกหมุนวนหนึ่งรอบแล้วก็ฟันโอ้โห โอ้มีตายยากตายยากแล้วไงล่ะครับ ตายยาก ตายยากแล้วยังไง ขึ้นสู่ยอดเสา หนึ่งหน่อหมักเขาให้ ขอพังประตูก่อนเผื่อไว้ไล่ตอนนี้ โอเคมีเครื่องระเบิดอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ อ้าว โอ้โหมาช่วยกันเห็นโต้งๆเราปล่อยคนนู้นเลยครับเราปล่อยคนนู้นเพื่อเอาคนนี้ เราปล่อยคนนู้นเพื่อเอาคนนี้ กระทืบก่อน ไปแล้วดุกดิกดุกดิก โอ้โหเสร็จหนึ่งลาย เสร็จหนึ่งลายเสร็จหนึ่งลาย เสร็จหนึ่งลายโอ้โหสองเฮ้ยไวโคตร โอ้โห เสร็จ2เครื่องอย่างรวดเร็วครับ อ้าว วิ่งเข้าไปหา วิ่งเข้าไปเจอทางตันครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นหนึ่งลายที่กำลังวิ่งอยู่ตรงเมื่อกี้ครับ จะตามทันไหม จะตามทันไหม ไม่รู้ ตามทันหรือเปล่าไม่รู้ แต่แขวนก่อนหนึ่งหนอ มัดเข้าให้ ตามครับ อีกคนนึงตาม เอ้า โอ้ เจอพระเอก เนี่ย เจอพระเอก เอ้า เอ้า อะไรของมัน งงมาก เอ้า วิ่งไปทางตัน โอ้ ผมก็งงกับคุณ แต่ว่าจะไปแขวนตรงไหนเท่านั้นเอง ออกไป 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 แขวนก่อน ป๊อป งงมากครับ วิ่งบนมาหาเฉยเลยครับ เหมือนคาดความอบอุ่น ตรงนี้โล่ง ตรงนี้โล่ง โอเค วิ่งมานี่ไหม กระทืบเพื่อมาทางนี้ครับ นี่ไงฮะ นี่ไงฮะ โอ้โห มี box to box อ้าว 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 แบบนี้ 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 เราทำลายกำแพงไว้เรียบร้อยแล้วครับ รอเลย ไม่กระทืบด้วย ไม่กระทืบด้วย ไม่กระทืบ หวัดดี หวัดดี หวัดดีอรชร ตามเข้าให้ เดี๋ยว มีที่แขวนตรงไหนมั่ง อ๋อ มีข้างหลัง ใกล้ๆ ไปทางนู้นเลยครับ ไปทางนู้นโดยด่วนเลย ตอนนี้3เครื่องน่าจะใกล้เสร็จ อีกประมาณเครื่อง2เครื่องแล้ว นั่นไง คนนี้ก่อนเลย คนนี้ก่อนเลย มา1ดอก อ๋อ ล่วงครับ ล่วง โอ้โห เมื่อกี้ มันล่วงไปข้างล่างอีกใช่ไหม เอ้า ปะโถเอ้ย กูก็หามึงไม่เจอ แต่มึงเข้ามาหากูเองอะเนี่ย ไป ออกคราวนี้ ปึ๊บ เฮ้ย อย่าดิ้นแรงสิ อย่าดิ้นแรง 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 มาก็ให้ เอาละ ตอนนี้มีตัวหนึ่งที่เราสามารถโมลิได้นะครับ นี่ไง ตัวนี้เลย ตามเลยครับตาม เลยครับตามอะจู เรียบร้อย ฆ่ามัน จึบ ตาถลน ไปเป็นซากศพ อ้าวโอ้โหเจออีกหนึ่งหน่อครับคนนี้โดนแขวนไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะ เลือดกระสูดโอ้เจอเฟิงหมินเฟิงหมินไม่เอาครับเฟิงหมินไม่เอาปล่อยให้วิ่งเลยปล่อยให้วิ่งเลย เอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อน เอาคนนี้ก่อนโอ้ยตันเลยโอ้ยตายยากด้วยมีตายยากโอ้ บัตรลัดแล้วไม่น่ารอด ขึ้นสู่ยอดเสา ต้องรีบไล่ครับเมื่อกี้เห็นเฟิงหมินอยู่ตรงนู้นนะครับ คนนี้ อีกครั้งหนึ่งโมริได้ เฟิงหมินน่าจะไปเครื่องนี้เครื่องล่าง นี่ไงครับหมุน somersault หนึ่งรอบ ตามเลยครับอ้าว เอาเฮ้ย มันหายตัวได้ว่ะ งงเลยกู เฮ้ยเมื่อกี้หลงเลยมันฟันปุ๊บมันหายเลยเว้ย เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม คาดว่าเมื่อกี้ดึงปุ๊บมันต้องมาทางนี้ อ๋อกระทืบก่อนหนึ่งดอก ข้างบน มี3เครื่องแล้วตรงเนี้ย ข้างบนนี้ไม่น่าใช่ ผมว่าไปเครื่องนู้น ชัวร์ เอ้าโอ้โหขอบคุณเลยครับขอบคุณ ไม่ต้องหาให้ยาก ขอบคุณเลย อ้าวโดดมาอ้าวโดดมาเอาตายยากด้วยตายยากชาบเขาให้คราวนี้ตายไม่ยากแล้วตายเลยแหละลาก่อน หวัดดี ทุบ ตาถลน หลับซะเถอะคนดี เอาละ อ๋อไม่ใช่เอาละเราเห็นจุดมุ่งหมายแล้วหนึ่งคน ยังไงมันต้องขึ้นมาจากบ้านครับ ขึ้นมาทางไหนเท่านั้นเอง น่าจะไปแล้ว เดี๋ยวแค่2เครื่องครับ ตามหาต่อไป เครื่องมี3เครื่องอยู่ในละแวกนี้ มีเพียง3เครื่องนี้เท่านั้น3เครื่องนี้มันก็ไม่น่าจะไปที่ไหนได้ ตอนนี้ไล่ง่ายหน่อย คุมโซนไว้อยู่แค่3เครื่องนี้ครับ เดินวนแค่3เครื่องนี้เท่านั้น มีปั่นยังมีปั่นยัง ตอนนี้เราจะเป็นขั้น3แล้วก็ไล่ทิมละอ้าว เจอเฟิงว่ะ เจอเฟิง อ้าวเฟิง ปัดโทเฟิง แขวนเลยครับผมไม่รออยู่แล้วไม่รออยู่แล้วแขวนแล้วครับผม มา เอาละ3เครื่องนี้ปั่นเครื่องไหน ออกเลยครับฟึบ อีกคนนึงทิ้งเพื่อนเหรอ จริงเหรอ ไม่นะ ปล่อยให้ช่วยปล่อยให้ช่วยด้วยอะ เอา เดินหาแล้ว เดินหาแล้ว อย่าบอกนะเจอหลุมแล้วอ่ะ มันเล่นกันเป็นทีมมั้ยเนี่ย เฮ้ย
ฉันยืนเมื่อมองจนเธอลับห่างไกล
โอ้รอดเฉยเลยอ่ะ ว่าแล้วมันเจอหลุม